ตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่าขีดนะครับผมแล้วก็เชมแล้วเราก็มาคุยกับจุดนะครับผมแล้วก็เรียกคำว่าเพื่อที่จะได้รับแหวนบาเดียมพลัสนั่นเองดึงหลังจากนั้นเราก็จะได้มา สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esport Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะพามาทำภารกิจโดฮานะครับต่อเนื่องจากภารกิจซาฟาฟิสิตและก็ Department Store นั่นเองไปครับผม อันดับแรกนะครับให้เราวาร์ปมาที่มิสการ์ดแล้วก็มาคุยกับ ADC ตัวนี้แต่เบื้องต้นผมได้คุยไปแล้วนะครับก็มาคุยอีกทีนึงเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเรามาคุยกับ ADC ตัวไหนก่อน ส่วนตัวแรกนี่ก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมเพราะว่าเรารับไปแล้ว แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านนะครับเพื่อคุยกับ Inspector Doha เพื่อรับภารกิจนั่นเองภารกิจตัวนี้คือเราจะได้ทั้งประดับบาเดียมนะครับแล้วก็มัพมังกรด้วยทีเดียวหลังจากนั้นก็มาคุยกับ Inspector Doha นะครับคุยไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่าจะได้ quest นะครับไอ้ตรงนี้ก็เลือกข้อ1โอเคคุยไปเรื่อยๆนะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็จะได้ quest มาแล้วให้เราไปที่เมืองเอลดิเคสนั่นเองก็คือเราจะมีแหวนนะครับตอนที่เราทำภารกิจของตัว Visit ซาฟาเสร็จแล้วเราจะได้แหวนมาเราสามารถกดแหวนได้เลยเช่นกันนะครับหรือถ้าใครแบบว่ายังไม่เคยไปนะครับผมก็สามารถเดินมาตามลูกศรตรงนี้ก่อนนะครับจะมีแมวที่สามารถ warp เราไปตรงจุดนั้นได้นะครับ นี่เลยเจ้าแมว warp transport ของเราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราสามารถ warp ไปที่มูเน็กเฟลจำนวน 10,000 เซนนีได้นะครับแต่ตอนนี้คือเราไม่ต้องเสียแล้วล่ะเพราะว่าเราทำภารกิจของตัว Visit ซาฟาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แต่ถ้าแบบว่าเรามีแหวนติด cooldown อยู่เงี้ยแหวนมันจะมีระยะเวลาติด cooldown อยู่ที่5นาทีนะครับเราก็สามารถที่จะรอได้ นี่นะครับผมคุณสมบัติก็คือสามารถ warp ไปที่เมืองเอลดิเคเตสได้เลยนะครับแต่เงื่อนไขคือจะต้องทำ quest ของตัว Visit ซาฟาให้เสร็จแล้วก่อนนะครับผมตอนนี้เราก็รออีกแป๊บนึงนะครับประมาณ1นาทีใกล้แล้วใกล้แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วไปเลยละกันนะครับเพื่อที่จะได้ warp ไปที่เมืองเอดิเคตได้เลยไปครับปิ้ว นะครับผมแล้วก็เราก็ warp มาที่เมืองเอดิเคตนะครับแล้วก็เข้าไปที่ผับได้เลยหรือถ้าใครยังไม่เคยมานะครับผมก็สามารถพิมพ์นาวิตรงด้านล่างเมื่อกี้ได้เลยนะครับ 137/106 นะครับผมไปหรือถ้าใครจำได้ก็ตามลูกศรตรงนี้มาได้เลยนะครับมันจะมีลูกศรที่ให้เราเดินมาที่ผับนะครับผมไปครับผมเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับเดินเข้ามาตรงกลางนิดนึงเลี้ยวขวานะครับเราจะเจอลิฟต์นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าผับนั่นเองข้อสุดท้ายนะครับโอเค แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับจะเจอ assassin หรือว่าน้องเชนะฮะน้องเชหัวขาวแล้วก็เลือกคำว่าพูดคุยกับเขานะครับเพื่อรับภารกิจ ไปครับแล้วก็เลือกคำว่า เกี่ยวกับเผ่านะครับผมแล้วก็เลือกคำว่ามีหูแมวไหมนะฮะ คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับผมเขาจะให้เราไปทำภารกิจโดยที่ว่าเราจะต้องไปคุยกับ NPC ในเมืองนะครับว่า มีภารกิจอะไรเพิ่มเติมไหมที่จะต้องให้ไปทำนะครับหลังจากนั้นก็ออกมาจากผับก่อนแล้วก็ ไปเดินหา NPC นะครับผมหรือว่าพิมพ์คำว่านาวิตรงนี้ก็ได้นะครับผม 207/210 ไปครับผมใครไม่ทันก็กด stop ไปได้เลยนะครับ นี่ NPC ตัวแรกนะครับผมก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆเลือกอันที่1นะครับมีเผ่าอื่นที่นอกเหนือจากมนุษย์ไหม แล้วก็เลือกอันที่1อีกนะครับผมกดรัวๆไปได้เลย นี่แล้วเราก็จะได้ quest มานะครับ ให้เราไปที่2ต่อนะครับผม ที่2ก็คือนาวิ 112/248 นะครับผมไปไอ้ที่ไม่ทันก็ cap ไว้นะครับ คุยกับเขานะครับผมน้องพมน้องปมนะฮะ คุยจนกว่าจะได้ quest นะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ต่อนะครับ 249/140 แล้วก็ไปนะครับ นี่ก็จะเจอกราดนะครับผมคุยไปเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็ quest ที่เราจะได้ทั้งหมดแล้วเราคุยกับ NPC หมดแล้วเราก็กลับมาคุยกับเชได้เลยนะครับ ไปครับไปครับ ลงผับไปเลยอยู่ชั้นใต้ดินใช่ไหมได้เลยจ้าแล้วก็มาคุยกับเชนะครับ เลือกพูดคุยเหมือนเช่นเคยนะครับผม คุยไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผสมเหรออ๋อแล้วมันก็จะตีเราไปทีหนึ่งนะฮะไม่ต้องสนใจนะครับผมนี่แล้วเขาก็จะให้เราไปพบกับเจ้าแมว BK นั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์คำว่านาวิตรงนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ search ให้นี่นะครับนาวิดิกฟิล01231/174นะครับป้าย ตามลูกศรไปได้เลยนะครับ นี่บริเวณของเจ้าแมวก็จะอยู่ตรงกลางด้านขวาตรงนี้นะครับผมถ้าดูจาก minimap แล้วระวัง monster พวกนี้ด้วยนะครับ ไปครับไปครับกระดึบกระดึบไป นี่มาเจออย่างแม่นอย่างจับวางนะครับผมตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่าขีดนะครับผมแล้วก็เชมีเครื่องดื่มพิเศษให้เขาด้วยแล้วก็ขีดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหพิมพ์ให้ไวนะพิมพ์ให้ไวระวังไอ้เจ้าพวกนี้แล้วก็คุยกับ BK อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทีนี้บอกให้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมตัว certificate ตรงนี้มาด้วยนะครับผมจำนวน6ชิ้น ตอนนี้เราให้ไปแล้วเหลือจำนวน5ชิ้นนะครับ แล้วก็คุยกับเขาอีกทีนึง รัฐมนตรีคือใครนะฮะ แล้วก็ให้ certification อีกทีนึงนะครับ นี่ แล้วเราก็จะ certification ของเราก็จะหายไปแล้วอีก 1 อัน ตอนนี้เราเหลือแค่ 4 อันแล้วนะครับ เราต้องเตรียมมาให้พร้อมให้พอดีนะครับผมจำนวน 6 ชิ้น แค่นี้เราก็สามารถที่จะเข้าดันด้วงชั้น 2 ได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าดันด้วงชั้น 2 ก็ทำ quest แค่นี้ก็ได้หลังจากนั้นก็ warp ไปที่เมือง Educate ได้เลยนะครับผมเพื่อไปคุยกับเชเหมือนเช่นเคยว่าเราไปทำภารกิจคุยกับน้อง BK มาแล้วนะครับ หรือว่าเจ้าแมวนั่นเอง แล้วก็มาคุยกับเชนะครับเลือกพูดคุยเหมือนเช่นเคย นี่แล้วเราก็จะได้ quest มานะครับ ตรงนี้คือเขาจะให้เราไปหาไอ้พวกหินนะครับผมที่เมืองดิกฟิลด์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถเดินไปได้เลยนะครับผมใครงงใครหลงก็ดูกันให้ดีนะครับ ไปครับผมขวาแล้วก็ไปได้เลย นี่ monster พวกนี้ระวังด้วยนะโอ้โหเยอะแยะน่ากลัวจริงๆโอ้โห ล็อกหลบแบบดิจิตอลล็อกซ้ายล็อกขวาไปนะครับ อีอ้อยอ้อยอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยนี่ทางตันนี่หว่าไปดีกว่าครับผมย้อนย้อนย้อนไปเราต้อง warp ไปตรง warp ด้านซ้ายล่างนะครับผมจุดสีแดงๆเพื่อที่จะไป map อีก map หนึ่งนะครับหินไอ้พวกนั้นมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราต้องไปหาไปค้นไปขุดมานะครับถึงจะทำ quest ของตัวมัฟมังกรได้และตัวเครื่องประดับบาเดียมนั่นเองนี่หลังจากนั้นเราก็มาถึงแล้วนะครับ ให้เราเตรียมตัวแล้วก็ warp บริเวณด้านซ้ายนะครับผมมันจะมีจุดสี ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะฮะให้เราไปขุดมันมาอย่างละ 11 ชิ้นนะครับ ไปครับผม warp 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 ไประวังด้วยนะนี่ถึงแล้วนะครับผมแล้วตอนที่เราเจอจุดแล้วเราก็มาคุยกับจุดนะครับผมแล้วก็เรียกคำว่าลองเคลียร์ดูนี่แล้วเราก็จะได้ Custom Bus Train มาแล้ว 1 ชิ้นนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆเอาจนกว่าจะครบ 11 ชิ้นนะครับเหมือนไอ้ตรงนี้ก็เป็นล็อกไฟได้ Strength Magic Stone มาอีก 1 ชิ้นนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมนี่มันก็จะมีจุดของมันบอกอยู่ว่าตรงนี้มี Fortune นะตรงนี้มี Strength Magic นะอย่างนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ครบอย่างละ 11 ชิ้นนะครับ อย่าลืมกันนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ครบเราจะต้องมารี cooldown พรุ่งนี้ แล้วเราจะเสียเวลามาขุดอีกนะครับ ไปครับผมรีบขุดรีบไป เอาให้ครบอย่างละ 11 ชิ้นนะครับ ไปฟิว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  นี่นี่ไปครับผม นี่นี่รัวรัวรัวเข้าไปรัวเข้าไปกดกดกดหลังจากที่เราได้ครบแล้วนะครับผมก็กดแหวนกลับมาที่เมือง Educate ได้เลยนะครับผมแล้วก็กลับมาคุยกับเช รัวๆนะครับผมไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอาให้เขาไปนะครับ ที่เราเก็บมา โอเค ตรงนี้เราก็จะหายไปแล้ว 1 ชิ้น อย่างละ1ชิ้นนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับผมเราเหลือตัว X p i l o t ตัวนี้อีก 3 ชิ้น เราจะต้องเตรียมไปให้กับรัฐมนตรีด้านในนะครับ ไปได้เลยนะครับผม ไปไปไปออกจากห้องนี้ก่อน ครับโหมาชั้นหนึ่งแล้วเราก็เดินออกมานะครับ แผนที่ที่เราจะไปคืออยู่บริเวณด้านบนนะครับผมสามารถเดินเข้าไปได้เลยตรงเข้ามานะครับผมตามที่ Quest Department ที่เราเคยมานะครับนี่เข้ามาในห้องนี้ไอห้องนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับเราจะต้องเดินออกมาข้างหลังนิดนึงเพื่อไปออฟฟิศนะครับ คุยกับลิฟต์นะครับผมนี่แล้วก็เลือกอันสุดท้ายนะครับผม Administrative Office โอเค แล้วเขาก็จะส่งมาเราที่ห้อง Admin นะครับเจอทางแยกปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับผมเจอแยกอีกทีนึงปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาคุยกับการ์ดตรงนี้นะครับ นี่สวัสดีครับการ์ดขอเข้าไปหน่อยได้ไหมนะก็คุยกับเขานะครับผมแล้วก็เลือกคำว่าข้าได้รับอนุญาตแล้วนี่เราก็เข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เจอทางเลี้ยวขวาคุยกับการ์ดอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องของรัฐมนตรีแล้วนะครับผมหลังจากที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยหน้าจอเราจะมืดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราโดนกดหัวอยู่แต่หลังจากที่เราลุกขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็ไปคุยกับรัฐมนตรีได้เลยนะครับเดินเข้ามานิดนึงนะครับผมคุยกับรัฐมนตรี ตรงนี้ก็คือเลือกข้อไหนก็ได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรกดไปได้เลยนะครับผมกดรัวๆตรงนี้ก็คือเลือกขอเลือกปีศาจไปให้พ้นละกัน แล้วก็โอเคนะครับ ไปครับผมไม่ต้องหลับตาหลอกไปเลย กดรัวๆไปได้เลยนะครับ เอาจนกว่าเราจะได้ quest นะครับ ตรงนี้ก็ให้เลือกข้อ2นะครับผมลองบอกค่ามาซิ ตรงนี้ก็คือบอกว่าที่วางอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดนะครับผมหลังจากนั้นก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับตรงนี้คือเลือกข้อ1ไป เลือกไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้คือเป็น quest ประจำวันนะครับผมตัวเซอร์ซี่เขาจะให้เราไปหาตัวเมื่อกี้นะครับผมอย่างละ10ชิ้นแต่เมื่อกี้เราไปหามาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด10ชิ้น3ชนิดมาคุยกับเขาแล้วก็ นี่นะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาคุยกับรัฐมนตรีอีกทีเพื่อที่จะได้รับของตัวแหวนบาเดียมบรัสนั่นเองนี่ไงครับผมแหวนบาเดียมบรัสของเราก็มาแล้วนะครับคุณสมบัติก็คือเมื่อ AGI ของเรามีทั้งหมด120นะครับผมคีของเราจะบวกมาอีก4เลยฟรีบวก4 AGI บวก1นะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเดินออกมาจากออฟฟิศของตัวรัฐมนตรีนะครับ หลังจากที่เดินออกมา3แยกปุ๊บเนี่ยปุ้งมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับผมขอโทษทีแล้วเดี๋ยวนะมาขอมาคุยหน่อยสิ แล้วก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับผมไอ้ตรงนี้คือไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับผมก็คุยกับเขาไปก่อนไอ้ตรงนี้ขอเลือกข้อ2นะครับ คุยอีกทีนึง เมื่อกี้ข้าล้อเล่นนะฮะเขาอาจจะขู่เราอย่างนี้ก็ได้นะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับผมก็เลือกคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า quest ของเราจะสำเร็จ โอเคพอแล้วไม่เป็นไรหรอกจ้าเขาไม่ได้สนใจเจ้าหรอกนะครับคุยกับเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับ กดรัวๆแต่มันจะมีอยู่ช่วงหลังๆนะครับที่เราจะต้องเลือกให้ถูกตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็คุยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวนี้นะครับผมให้เราเลือกคำว่า BK นะครับผมไอตรงนี้ต้องห้ามเลือกผิดเด็ดขาดนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกคำว่า AH นะฮะที่ 2 สุดท้ายก็เลือก Cersei นะครับผมข้อที่ 1 โอเคตกลงไปเรื่อยๆนะครับผมไอตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ความขัดแย้งลดลงนะครับ ตรงนี้ก็เลือกคำว่า AH สั่งให้เขาทำนะครับผม ตรงนี้ก็เลือกคำว่ามอร็อกนะฮะต้องเลือกให้ถูกด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายเลือกคำว่าเนื้อหรือเกี่ยวกับซาตานมอร็อกนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้ไป quest มานะครับผมไอตรงนี้คือเราสามารถที่จะออกจากออฟฟิศตรงนี้เพื่อที่จะไปส่งกับ Inspector Doha ได้แล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็คุยกับเขาอีกทีนึง เขาก็จะเด้งเราออกมานะครับ โอ้โห ภารกิจของตัวแหวนบราดัมก็เสร็จไปแล้ว แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็มาคุยกับ Inspector Doha นะครับผม เพื่อที่เราจะได้รับมักมังกรนั่นเองนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมไอตัวหินพวกนี้มาด้วยนะครับ อย่างละ 1 ชิ้น ดึงๆหลังจากนั้นเราก็จะได้มับมังกรมาแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าวคุณสมบัติของมับมังกรนี้ก็คือ AGI บวก1 Magic Defense บวก5นะครับ ใส่ combo กับเสื้อนี่คือแบบว่า AGI บวก5เลยทีเดียว หลังจากนั้นก็เดินออกมานะครับ มันจะมีชายปริศนาตัวนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จภารกิจของตัวมับมังกรและเข้า dungeon ของตัวด้วงชั้น 2 เรียบร้อยแล้ว ว้าวว้าวว้าว ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบและเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ เย่เย่เย่ได้มับมังกรแล้วโว้ย